วันนี้ครับมาที่เซ็นทรัลเอมบาซีเนาะ วันนี้มีภารกิจครับ เอารองเท้ามาติด Half Sole Toe Plate นะครับ ก็อยู่ในนี้เนาะสองคู่ที่เอามาครับ ก็จะเป็นของแบรนด์อย่าง Alden นะครับ แล้วก็ Crockett and Jones ครับ เอามาติดที่นี่ครับ ที่นี่ครับก็เป็นร้านหลักเนอะของ Resh นะครับก่อนนี้เราเคยพูดถึงร้าน Resh ไปแล้ว แต่จะเป็นร้าน Shoe Shine Bar เนอะของ Resh นั่นก็คือ Gasas by Resh นะครับผม แต่ที่นี่ก็คือจะเป็นร้านหลักแหละ เป็นร้านที่เอาไว้ซ่อมรองเท้าโดยเฉพาะนะครับ จากญี่ปุ่นเนอะก็ที่นี่มีอุปกรณ์ที่ให้ซื้อด้วยนะ ที่เราเคยแนะนำไปก็จะเป็นตัวนี้ ถ้าเกิดเราซื้อรองเท้าใหม่นะครับ ที่ผมแนะนำเลยก็คือ แนะนำให้มาติด Half Sole กับ Toe Plate ก่อนนะครับ วันนี้ผมมีรองเท้ามา สอง คู่ ก็มี Alden แอล เอช เอส ครับ ตัวนี้เป็นสี dark brown อีกคู่หนึงเป็น Crockett and Jones ครับ อันนี้เป็น Cavendish เนาะเชลคอร์แวนนะครับ
คู่นี้เป็น Alden นะครับผมจะแนะนำพื้น สอง ตัว
ครับ
แนะนำให้ลูกค้านะครับ หลักๆเลยก็จะเป็น Vibram รหัส สองสามสี่ศูนย์ นะครับผมจะมีความหนาอยู่ที่ สองมิลลิเมตรครับ เหมาะสำหรับลูกค้าที่ใช้รองเท้าเป็น all day use ครับ แบบใช้ทุกวัน เพราะว่าตัวเนี้ยดอกยางค่อนข้างลึกครับ กันลื่นได้ดี มีความหนาทนทานสูงครับผม ซึ่งจะแตกต่างจากพื้นกันลื่นยี่ห้ออื่นทั่วไปเลย ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นรหัส เจ็ดหกเจ็ดสาม นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาท ความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดมิลลิเมตรครับผม จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ใช้รองเท้าสลับกับคู่อื่น
ก็คือถ้าใช้ไม่ค่อยถลุงมากก็อันนี้
ถูกต้องครับ ใช่ครับผม
ถ้าใช้เยอะๆก็อันนี้ อันนี้
ยุสก็ตอนนี้
หนึ่งพันบาทอันนี้
หนึ่งพันสองร้อย บาท ต่อมาก็จะเป็น toe plate นะครับผม เราก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ แบบนะครับผม เริ่มที่วินเทจนะครับผม ตัวนี้จะทำมาจากโลหะนะครับผม จุดเด่นของเขาก็คือจะป้องกันได้ stitching ครับบริเวณหัวรองเท้า จุดที่สึกก่อนเสมอจะเป็นหัวรองเท้ากับส้นรองเท้าครับผม ตัวที่เป็นยอดนิยมที่สุดที่ Resh จะมักติดให้ลูกค้าและลูกค้ามักจะเลือกนะครับ ก็จะเป็น brass toe plate ครับผม จุดเด่นของ brass toe plate ก็คือทำมาจากทองเหลืองครับผม ซึ่งไม่มีวันเป็นสนิมจะมีความหนากว่า toe plate ตัวอื่นประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลครับผม
งั้นก็เอาอันนี้ดี
ได้ครับผม โอเค แล้ว
เอาเลือกสีก่อน
หลักการเลือกสีของ Half Sole นะครับผม เราจะแนะนำลูกค้าทุกท่านเลยครับ ว่าให้เลือกตัว Half Sole เนี่ยตามสีขอบเอจของรองเท้าจะดีกว่า เวลาติดไปแล้วครับ เมื่อมองจากด้านข้างเนี่ยครับ มองแล้วจะดูเนียนตาผม
ใจของผมก็คงต้องเป็นสีน้ำตาลแหละ
ถูกต้องใช่ครับผมผม
ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันเนาะ
คู่นี้ก็เป็นสีน้ำตาลหรือสีดำก็ได้ครับ เพราะว่าขอบเอจค่อนข้างที่จะเป็นสีเข้มพอสมควร
เราเลือกเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็
ครับผม
บลัสทั้งคู่
โอเคครับ
เฮ้ยมัน look เท่จริงเลยอ่ะ โอ้โหคาฮาร์ดคาฮาร์ดอันนี้พี่โบครับ พี่โบเป็นช่างใหญ่ของที่นี่ครับ เป็นคนแบบขัดเจียทุกอย่างติดทุกอย่าง
ใช่ครับดูแลส่วนเรื่องซ่อมทั้งหมด จริงๆงานซ่อมมันจะมีจะมีหลายแบบทั้งติดพื้น half sole หรือว่างานที่เตรียมไปญี่ปุ่นส่งกลับมาหรือว่างานเย็บอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้ครับเอารองเท้ามาติดสองคู่ครับอยากอยากให้พี่พี่โบเล่านิดนึงว่าสองคู่นี้มันมีความยากง่ายยังไงบ้างพี่เอาคู่ออเดนก่อนก็ได้
คู่ Alden กับ ซี เจ สองคู่นี้ถ้าถ้าโฟกัสเรื่องพื้นเพราะว่าในการซ่อมเนี่ยเราจะโฟกัสเรื่องพื้นเป็นหลักอันดับแรกคือ
ครับ
อันนี้จะเป็นพื้น oil พื้น oil คือพื้นที่มีปริมาณ oil ที่ที่เยอะในการฟอกครับจะต่างกับพื้นธรรมดาที่มีปริมาณ oil ที่ปกติ เพราะฉะนั้นวิธีการทากาวการติดอะไรอย่างเงี้ยจะมีขั้นตอนเยอะกว่าพื้นปกติ
ซึ่งเห็นชัดๆขอบๆเนี่ยถ้าเราดูดีๆ ไอตัวรองเท้ามันจะมีเหมือนคล้ายๆเล็บใช่ไหมพี่ใช้คำนี้ปะ
ใช่ครับเล็บหรือว่า edge trimming
ซึ่งส่วนใหญ่เวลาเขาติดยางไปแล้วเล็บตรงนี้มันจะหายไปใช่ไหมพี่
มันเป็น detail หนึ่งที่ที่อยู่ตรงขอบที่เวลาทำแล้วก็เก็บเก็บรายละเอียดเก็บขอบเนี้ยจะต้อง concern หรือว่าต้องพิจารณาว่าแต่ละแบรนด์แต่ละคู่เนี่ยมีต่างกันไหมบางบางทีก็มีเล็บบางทีก็มีเยอะ
คู่นี้ก็จะใช้เวลาในการทากาวที่นานกว่า
ใช่ครับอาจจะอาจจะทิ้งไว้หลายชั่วโมงหรือว่าข้ามวัน
ปกติ ยิ่งนานยิ่งแข็งแรง
ยิ่งนานยิ่งดีครับ
แล้วอย่างคู่นี้อะพี่
อย่างคู่นี้ใช้เวลาสั้นกว่าครับเพราะว่า process ระยะเวลา process ขั้นตอนในการทำเนี่ยปกติ
แต่คู่นี้ก็เหมือนจะมีเล็บแต่บางกว่า
ใช่บางกว่าครับ
อ่ะดูครับ
เป็นลักษณะโค้ง
ไออย่างคู่นี้มีความยากง่ายยังไงครับ อย่างผมเห็นออเดนคือมันจะเป็นพื้นแบบแบนๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นแบบอีกแบบใช่ไหมพี่
ใช่อันนี้อันนี้เป็น character ของ outsole ครับ ส่วนใหญ่แต่ละแบรนด์แต่ละ shoemaker เนี่ยจะจะทำออกมาต่างกัน บางทีก็จะทำมาโค้งโค้งเยอะมากอย่าง ซี เจ เนี่ยจะโค้งเยอะมาก
ซึ่งความโค้งมันจะมีความยากไหมพี่
ก็เป็น detail ที่ต้องอิงตามหรือว่าต้องต้องใช้รายละเอียดทำตามครับเพราะว่าเพราะว่าด้วยความที่มันโค้งเยอะเนี่ย
อ๋อ
เราจะทำแบบตรงก็ไม่ได้ ก็ต้องอิงตาม character เขาไม่งั้นพื้นที่ทำหรือว่าพื้นที่เจียออกหรือว่า buff ติดกาวเนี่ยมันก็จะไม่โค้งเหมือนเดิม อันนี้เป็น shape ตรง เราก็จะทำตามแบบ pattern เขาตรง
มีอีกเรื่องหนึงที่อยากถามคือตัว toe plate แล้วกัน
ติด half sole ก่อนแล้วก็จะจะ soft หรือว่าจะตัดตาม shape เขาแล้วก็ติดตัว toe plate ไปแทนแต่ละแบบที่ร้านเรามีก็จะ shape ต่างกัน ส่วนใหญ่ถ้า pattern ที่เราแนะนำลูกค้าคือติด half sole แล้วก็ toe plate ด้วย เหมือนกับป้องกันสองชั้นในการใช้งานระยะยาว
ถ้าถ้าติดอย่างใดอย่างหนึ่งควรจะติดอะไรพี่
ถ้าจริงๆแล้วเราจะแนะนำลูกค้าแล้วก็บอกว่าอยู่ที่ลูกค้าเลือกหรือว่าสะดวก แต่ถ้าลูกค้าบอกว่าถ้าถ้าให้เราแนะนำจะแนะนำคือเป็น half sole เพราะว่าจะ protect คือที่บริเวณกว้าง
ได้มากกว่า
ได้มากกว่าป้องกันไม่ให้สึกเลยไม่ให้ด้ายขาดจุดประสงค์หลักคือช่วยกันลื่นครับ เพราะว่าปัญหาในการใช้งานโดยเฉพาะใช้งานบ้านเราอากาศร้อนหรือว่ามีฝนตกเนี่ยจะลื่น
อ๋อแล้วก็น้ำมันอาจจะซึมเข้าไปอยู่ในเอาโซได้ฮะ
ใช่ใช่ แต่ถ้าลูกค้าชอบลักษณะที่เป็นแบบอยากจะให้เห็นพื้นหนังชอบชอบสไตล์ในการใช้พื้นหนังก็อาจจะแนะนำเป็น toe plate อย่างเดียว
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูครับเวลามาซ่อมรองเท้าหนังแล้วเนอะกลับบ้านไปหรือว่าเช็คดูดีๆนะครับก็คือจะมีช่วงร่องระหว่าง toe plate กับ half sole
ใช่ครับรอยที่ประกบหรือว่า
ใช่ไหม
contact อะไรเงี้
คือถ้าเกิดรอยมันเห็นเป็นร่องชัดๆ มันไม่ดีใช่ไหมพี่
ก็จะทำให้อากาศเข้าไปหรือว่าทำให้กาวเสื่อมง่ายหรือว่าบางทีโดนของเหลวโดนฝนอะไรอย่างเงี้ยก็จะน้ำก็จะซึมเข้าไปใช่ครับอาจจะอาจจะหลุดอาจจะหลุดง่ายหรือว่าอายุการใช้งานน้อยลง
น้ำก็จะซึมเข้าไปในร่องนั้นใช่ไหม ฉันว่าเช็คเช็ครองเท้าตัวเองก่อนครับ ตอนที่มาวางว่าเอ้ยพื้นรองเท้าเรามีความโค้งไหมใช่ไหมสองคือเช็คดูว่าแบบไอ้หลังจากที่ได้ product กลับไปแล้วเนี่ย มันได้ detail กลับไปอย่างที่อยากได้หรือเปล่า พร้อมกับร่องระหว่าง toe plate กับ half sole
ก็ความเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แต่งานงานทุกงานที่ที่ร้านทำก็คือจะ concern เรื่องพวกนี้ที่ที่แนะนำ
งั้นผมก็คาดหวังว่ามันจะออกมาสวยงามนะพี่
ครับเหมือนเดิมครับที่
เออฝากฝากลูกชายด้วยนะอ่ะ มารับรองเท้าแล้วครับ มาติดทั้ง สองคู่แล้วครับ แต่เนื่องจากว่าผมมา walk in เนอะก็เลยจำเป็นที่จะต้องทิ้งรองเท้าไว้ ถ้าเกิดใครไม่ได้อยากทิ้งรองเท้าไว้เนี่ย ก็สามารถโทรมาจองก่อน จองคิวล่วงหน้าได้นะครับ สามารถแบบรับภายในวันได้ แต่ถ้าเกิดไม่ได้โทรจองคิวล่วงหน้าอาจจะต้องทำความเข้าใจก่อนนิดนึงนะครับ ว่าอาจจะต้องทิ้งรองเท้าไว้สักสักพักเป็นระยะหนึ่งนะครับผม เพราะว่าคิวค่อนข้างเยอะนะข้างใน อ่า Resh เปิดตั้งแต่เวลา สิบ โมงถึงทุ่มหนึ่งครับ อันนี้ช่วงล็อกดาวน์นะครับ แต่ว่าถ้าปกติเนี่ยก็อาจจะเปิดตามเวลาห้างปกติแล้วแหละใครอยากมาครับก็สามารถโทรติดต่อรายละเอียดล่วงหน้าได้นะครับ เบอร์เดี๋ยวผมขึ้นไว้ด้านล่างเนาะ แค่นี้ก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ